สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกของโจ้สองสีทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบหก นะเออเดี๋ยววันนี้จะมีทีเด็ดหวยสปป.ลาวเหมือนเดิมนะครับ มาฝากทุกคนนะครับ ก็ครั้งที่แล้วใครที่ติดตามคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เอาลงไปให้ทุกคนดูก็ เฮงๆรวยๆไปนะครับ เจาะไปที่หนึ่งสี่เต็มๆนะครับ ใครที่ติดตามอยู่นะครับ ใครที่ ได้ดูคลิปที่แล้วแล้วก็ถูก หนึ่งสี่ไปหรือว่าเจาะเลขหนึ่งไปนะครับ ก็ คอมเมนต์มาหน่อยว่าเออรวยยังไงยังไงนะครับ จะได้รู้ว่าเออมีคนถูกกับผมกี่คนตามผมมากี่คนนะครับ วันนี้เหมือนเดิมครับ เราจะมาย้ำที่สูตรเดิมเลยนะครับ สูตรเดิมของเราที่เราให้ไปนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเรามาทบทวนก่อนนะครับ ครั้งที่แล้วเราให้ไปเข้าแบบไหนยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมทุกท่านทุกคนทุกท่านนะครับ ใครที่เข้ามาเพิ่งจะเคยมาดูโจ้สองสีก็ฝากกดติดตามช่องให้โจ้สองสีด้วย ส่วนใครที่ ติดตามโจ้สองสีดูโจ้สองสีเป็นประจำอยู่แล้วก็ฝากกดถูกใจนะครับ หรือว่า กดคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปอย่างโจ้สองสีด้วยนะครับ ทุกคนนะมา <coughs> มาดูนะว่าดูมามาย้อนรอยว่าครั้งที่แล้วมันเข้ายังไงมันเข้ายังไงนะครับ โอเคนะครับ มาดูนะครับ อันนี้วันนี้วัน งวดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ เดี๋ยวเราย้อนไปดูงวดที่ยี่สิบสี่ก่อน นะ งวดที่ยี่สิบสี่สูตรเหมือนเดิมเลยครับ สูตรเหมือนเดิมนะครับ สิบบน ไปบวกกับสิบล่าง แล้วไปบวกด้วยเจ็ดคงที่ สูตรมีแค่นี้เองครับ สิบบน บวกด้วยสิบล่าง บวกด้วยเจ็ดคงที่สูตรมีแค่นี้จริงๆครับ ง่ายๆครับนี่ครับ สิบบนบวกด้วยสิบล่าง แล้วไปบวกด้วยเจ็ดคงที่ มีแค่นี้เองครับ สูตรนี้ครับ มีแค่นี้เลย นะ โอเค มาดูกัน มาดูกันนะครับ จะเริ่มที่หวยงวดที่ออกเก้าเจ็ดหก ล่างออกไปที่ห้าเจ็ดนะครับ นี่ครับ เห็นไหม สิบบน คือเลขเจ็ดบวกด้วยสิบล่างคือเลขห้าแล้วไปบวกด้วยเจ็ดคงที่นี่ครับ จะกลายเป็นเจ็ดบวกห้าบวกเจ็ดในลักษณะนี้ครับ เจ็ดบวกห้าบวกเจ็ดผลลัพธ์ที่ได้ได้เท่ากับสิบเก้านะครับ จากนั้นเราจะใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยที่เราได้ก็คือเลขเก้านะครับ เพิ่มไปหนึ่งแต้ม นี่ครับ ในลักษณะนี้ เก้าบวกหนึ่งก็เป็นสิบนะครับ ก็คือศูนย์นั่นแหละนะครับ เราจะใช้เฉพาะเลขศูนย์นะครับ มาดูผลรางวัลงวดต่อมาหวยออกไปที่เท่าไหร่ครับ นี่ครับ หวยออกไปที่สองห้าหก ล่างออกไปที่เก้าสองนะครับ ก็เจาะไปที่ เลขเก้าเต็มๆนะครับนี่ครับเจาะไปที่เลขเก้าเห็นไหมเออเก้าสองเห็นไหมเจาะไปที่เลขเก้าเต็มๆก็เข้าเป็นงวดที่หนึ่ง ในลักษณะนี้อ่า ต่อมาครับ ต่อมาครับทุกคน คำนวณเหมือนเดิมครับคำนวณเหมือนเดิมจะใช้นะครับหลัก สิบบนไปบวกกับสิบล่างนะครับสิบบนคือเลขอะไรครับสิบบนคือเลขห้า ห้า ไปบวกกับสิบล่างคือเลขเก้าในลักษณะนี้ แล้วไปบวกด้วยเจ็ดคงที่ในลักษณะนี้ จะได้เลขออกมาคือห้า บวกเก้าบวกเจ็ดในลักษณะนี้ นี่ครับ ห้าบวกเก้าบวกเจ็ดได้เท่ากับเท่าไหร่ครับได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดนี่ครับ เราจะใช้เฉพาะหลักหน่วยก็คือเลขหนึ่งในลักษณะนี้ครับ เพิ่มไปหนึ่งแต้มนะครับหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสอง นี่ครับ ได้ตัวเด่นออกมาคือหนึ่งกับสองนะครับเอาไปจับเล่นนะครับ ผลรางวัลงวดต่อมาหวยออกไปที่เท่าไหร่ครับมาดูกัน งวดต่อมาหวยออกไปที่สี่สามสามครับทุกคน สี่สามสามล่างออกไปที่สองสี่เห็นไหมครับ สี่สามสามล่างออกไปที่สองสี่ นี่ครับ เห็นอะไรไหมครับ นี่ครับ เด่นไปที่เลขสองนะครับเข้าตัวเจาะไปที่เลขสองในลักษณะนี้เห็นไหมครับ นี่ครับได้สี่สองสองสี่นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมเออ ก็เข้าเป็นงวดที่สองติดต่อกันอีกแล้ว นะครับ โอเคไปดูงวดที่สาม งวดต่อมานะครับเหมือนเดิมครับจะใช้สิบบนคือเลขสามไปบวกกับสิบล่างคือเลขสองในลักษณะนี้ครับ แล้วไปบวกด้วยเจ็ดคงที่ นี่ครับ จะได้เป็นสามไปบวกกับสองแล้วไปบวกกับเจ็ดในลักษณะนี้ครับ สามบวกสองได้เท่ากับห้า ห้าไปบวกเจ็ดเป็น สิบสองครับทุกคน เห็นไหม สิบสอง จากนั้นใช้เฉพาะเลขสองนะครับสองบวกเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มเป็นเลขสามนั่นเองก็เป็นสองกับสามเป็นตัวเด่นของงวดต่อมา ในลักษณะนี้ครับ อ่านะครับมาดูผลรางวัลงวดต่อมาหวยออกไปที่เท่าไหร่ครับ นี่เลย หวยออกไปที่ นี่ครับสองสี่หกสองสี่ล่างออกไปที่สองหก หกสองสี่ล่างออกไปที่สองหกเห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหมครับ เจาะ ตัวเด่นเลขสอง เจาะไปที่ สองหก แล้วก็สองสี่ในลักษณะนี้ครับ บนล่างเลยครับเด้ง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 นะครับ เด้งเด้ง เด้ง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 นะครับเด้งมาก เด้งครับโด้งเด้ง นะครับ สูตรนี้เดินดีมากเลยนะทุกคนนะครับเข้าติดต่อกันนะครับมาดูงวดล่าสุดที่พุ่งที่เพิ่งออกไปนะครับมาดูงวดล่าสุดที่เพิ่งออกไปนะครับ ผมคำนวณได้ครั้งที่แล้วนะครับใครที่ติดตามอยู่ จะรู้ว่าหวยผมคำนวณได้ยังไงอ่ะมาดูกันนะครับ เหมือนเดิมครับจะใช้นี่ครับสิบบนคือเลขสองนะครับสิบบนคือเลขสองเห็นไหมสิบบนคือเลขสองไปบวกกับสิบล่างก็คือเลขสอง สิบบนบวกสิบล่างแล้วไปบวกด้วยเจ็ดคงที่นะครับในลักษณะนี้เห็นไหม สองบวกสองบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่ครับ สองบวกสองบวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดนั่นเองนี่ครับ สิบเอ็ดนั่นเองนะครับจะใช้เฉพาะหลักหน่วยก็คือเลขหนึ่งนะครับในลักษณะนี้เห็นไหมครับ เลขหนึ่งเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มก็เป็นเลขสองนะครับตัวเด่นของเราคือหนึ่งกับสองนะครับแล้วก็ นี่ครับหนึ่งกับสองแล้วผมจะบอกตัวเด่นของผมครั้งที่แล้วผมบอกว่าผมชอบเลขหนึ่งผมจะบอกเด่นหนึ่งไป ในลักษณะนี้ ผมจะบอกเด่นไปในลักษณะนี้เห็นไหมครับทุกคน มาดูหวยลังหวยงวดต่อมาหวยลาวงวดต่อมาหวยออกไปที่อะไรครับ สามหนึ่งสี่ เห็นไหมครับเอาขึ้นมา สามหนึ่งสี่ล่างออกไปที่หกสาม สามหนึ่งสี่ล่างออกไปที่หกสามเกิดอะไรขึ้นครับ เจาะดีครับเจาะหนึ่งสี่เต็มเต็มครับเจาะหนึ่งสี่เต็มเต็มนะครับเห็นไหมนี่ครับ เต็มเต็มครับ เจาะหนึ่งสี่เต็มเต็มก็เข้าอีกแล้วนะครับเห็นได้ว่าหวยเนี่ยเข้าไปกี่งวดแล้วหนึ่งสองสามสี่คู่สี่งวดเด้งๆเลยนะครับสี่งวดแบบเด้งๆเลยนะทุกคนอ่า สี่งวดแบบเด้งๆจริงๆ อ่ะทีนี้มาดู มาดู หวยลาวพัฒนาวันนี้เอ้ยวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับยี่สิบเจ็ดก็คือวันจันทร์นี้มาดูว่า หวยจะคำนวณได้ตัวไหนก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ย้ำเสมอเตือนเสมอนะครับไม่ ทางหวยเด็ดสองสีเนี่ยไม่ ทางหวยเด็ดสองสีแล้วก็โจ้สองสีไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นหรือว่าหวยใต้แดนใต้ดินใดๆทั้งสิ้นนะสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะเออมาดูกันมาดูกันว่าครั้งนี้คำนวณยังไง นี่ครับ ใช้หลักสิบบนบวกหลักสิบล่างในลักษณะนี้ครับ ลากมันออกมา บวกด้วย เจ็ดคงที่อีกทีหนึ่ง ในลักษณะนี้ครับ อ่า ได้อะไรครับ ได้อะไรทุกคน ได้อะไรครับ จะได้เลขหนึ่งครับ คือหลักสิบนะครับ บวกอยู่กับอะไรครับ บวกอยู่กับเลขหกคือ สิบล่างนะครับ สิบบนบวกสิบล่าง จากนั้นไปบวกอะไรครับ ไปบวกด้วยเจ็ดคงที่ในลักษณะนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จากนั้นทำไมครับ บวกกันครับ หกบวกหนึ่งบวกกันเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นเจ็ดนะครับ เจ็ด ไปบวกกับเจ็ดเป็นเท่าไหร่ครับ สิบสี่นะทุกคน สิบสี่นะครับ เพราะนั้นเราจะได้ตัวเด่นออกมาหนึ่งตัว คืออะไรครับ คือเลข สี่ตัวเดียว นะครับ สี่ตัวเดียว แล้วนำสี่ที่ได้ไปทำอะไรครับ เพิ่มไปหนึ่งแต้มนั่นเอง ก็คือเลข เลขห้านั่นเองนะครับ ถูกไหม อ่า เพิ่มไปหนึ่งแต้มก็คือเลขห้านั่นเอง ทีนี้มาจับตัวเด่นกันว่าตัวเด่นงวดนี้จะได้อะไรกัน อ่า นี่ครับ ผมชอบนะ ผมชอบไปที่เลข เลขสี่ งวดนี้ผมชอบไปที่เลขสี่นะครับ เด่นไปที่เลขสี่นะครับ เด่นไปเลยที่เลขสี่ อ่า นี่ครับ โอเค เดี๋ยวมาสรุปกันว่าเราได้อะไรกันบ้างนะครับ หวยลาวพัฒนาวันที่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ตัวเด่นจะเด่นไปที่ นี่เลยครับ เด่นไปที่เลขสี่กับเลขห้านั่นเอง แต่ส่วนตัวชอบไปที่เลขสี่นะ ส่วนตัวชอบไปที่เลขสี่นะครับ ครั้งที่แล้วก็บอกส่วนตัวชอบไปที่เลขอะไรอะ เลข เลขหนึ่งก็เจาะไปที่หนึ่งสี่นะครับ แต่ว่าวันนี้เจาะไปที่เลขสี่ครับผม ตามเลขสี่ไป นะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ นะครับ พูดอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยไปณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้ามีคลิปดีๆแบบนี้อีก จะนำมาลงให้ทุกท่านดูบ่อยๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม วันนี้สวัสดีครับ ย้อนย้อนย้อน